าล้มิงลาบาชินทีนีน้ธรรมน่อาจารย์ตีกงาสกงสียามสุรีกางศิลิกุมีควาไว้เปตัวมาพิบาร์ชินสวัสดีค่ะวันนี้มาแบ่งความรู้เกี่ยวกับข้าวกระยาทิพหรือภาษามญามาเรียกว่าธรรมเนีกันนะคะธรรมเนีอาจารย์ตีกางสยเรื่องราวควรรู้ข้าวกระยาทิพธรรมแนียรธรรมเนีนามแนีนามแนียรยากุยากุ ထမင်းແດກကိုນ້ຳມັນແດກလို့ຂໍလို့ရတယ်လို့ຢາຄູလို့လည်းຂໍເລີຍທີ່ပါ.ຢາຄູဆိုတာແມມມາလို့ສັນພຶກກໍປ ્યો ລະຜິດပါတယ်ຊິ.ດັ່ງນັ້ນທໍມນແດກကိုຖ້າຍຫຼຸ બ્ ລູຂໍຈາໄດ້ແລະສູດາໂອຈີຍາອ.ນ້ຳມັນແດກສໍແລະອຄໍວໍລີແນອນີເສັດຊົງຖາຍອຄໍວໍລີຫຍໍໍ່ເຂົ້າງາໂຄ.ເຂົ້າງາໂຄຫຼຸຂໍວ່າແດ.ດັ່ງນັ້ນຢາຄູສໍແລະອຄໍວໍລີແນອນີເສັດຊົງຖາຍອຄໍວໍລີຫຍໍໍ່ເຂົ້າຢາຄູ.ເຂົ້າຢາຄູ. นาวแท้ธรรมเนกูทายโลข้าวมัททุป,ปายาตูและคอวาระข้าวมัททุป,ปายาตข้าวกระยาทิพตูและคอวาตีเดะข้าวกระยาทิพธรรมเนียรคำเรียกธรรมเนีและส่วนผสมจะต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นของพื้นที่ในประเทศไทยท้ายมากรารธรรมเนียกูคอวาระอคอวอระเป้าเอมเสีเดียก้าเดตาหลายกว่าชาตอมารพิปาลชิชอุบมาอัพเชื้ข้าวยาคุ ยาคุそれねまくそれの状態を3段ねそう勉強まきばれしんข้าวยาโคข้าวกริยาโคอะไรまข้าวยาคุข้าวยาโคข้าวกริยาโคข้อวะนี้せるနေပါတယ်နောက်ทันข้าวกริยาทิปข้าวกริยาทิปโกข้าวทิปလူแล้วดูดูเรคอร์ดูยาบาดีတယ်နောက်ทันข้าวมัธุปายาตโกและข้าวมัธุปายาตยาโคလူแล้วคอดูยาบาดีတယ်ရှင် ส่วนชาวไทพวนอำเภอ Omaha, บ้านผือจังหวัดอุทัยธานีจะเรียกว่าข go. ้าวงาโคอุทัยธานีขยายบ้านผ dinner, ืนโยกะไทพวนลุมยยริการข้าวงาโคหรือข้จาวาชิข้าวงาโคข้าวยาคุข้าวยาโคข้าวกระยาโคข้าวกระยาทิพข้าวทิพข้าวมัททปายาตข้าวมัททปายาตยาโคข้าวงาโคธรรมแน,น นาแมนน่ยากุข้าวงาโคข้าวยาโคข้าวมัททปายาตข้าวกระยาทิพธรรมเนีทุเรศขมาเปาวเอเจสีญะโกทายโลวัตถุดิบโลขอวาลชิวัตถุดิบปาวเอมเจสีญะวัตถุดิบนนสี่แนนสี่น้ำมันงาน้ำมันงาก้าวเนียนสเก้าวเนียนสาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำผิวน้ำผิวงาขาวงาขาวนันแนแนันแงาดำงาดำหีเบหีเบถั่วลิสงถั่วลิสงถั่วดินถั่วดินจชีจ,จีขิงขิงองดีจอองดีจอ มะพร้าวทอดมะพร้าวทอดวัตถุด,ดิบปาวอเนปเชซีมยานนสีน้ำมันงาเก้าเยนสนข้าวเหนียวน้ำผิวงาขาวนนแน,แนงาดำยีเบถั่วลิสงต้มหกถั่วดินเจนขิงอง์ดีจอมะพร้าวทอดโซบิตรมนเนะโทยมา,ามะปาวอเนปาวอเนปเชซีมยาไว้เวพื่อพาเลยใช่ သမနဲကိုတပူရဲလာမှာထိုးကြပါရစေ။တပူရဲလာပြည့်ကိုထိုင်းလို့ဝန်မာခဘူဇာလို့ခေါ်ပါရစေ။ဝန်မာခဘူဇာတပူရဲလာပြည့်တပူရဲလာပြည့်ကိုဩဝါဒပါတိမောက်ခာရုံိလို့လည်းခေါ်ပါရစေ။ဩဝါဒပါတိမအခါရုံိထိုင်းလို့ဩဝတ်ပါတိမုတ်ဩဝသပါတိမုတ်လို့လည်းအတန်းထွက်လို့ရပါရစေ။ဩဝထပါတိမုတ် ဩဝါသဆိုတာဩဝါဒောက်ပြောတာဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။တပူ dwella လို့ခေါ်ဆိုရခြင်းကထမ်းပူးထမ်း kain တို့တွဲညွတ်နေသောယ ாதி ဖြစ်၍တပူ dwella ကိုခေါ်ဝေါ်ခြင်းဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။ ယာတိဥတုတ aya လက်အလွန်ချမ်းသည့်တဘွေရလာမျိုးတွင်စီနိုင်သောအဆာဖြစ်သည့်ထမင်းဲကိုထိုးပွဲခြင်းပါ၍ထမင်းဲပူပူနွေးနွေးအားဥဥဖြားဖြားစွန်းတို့ကကြားလျက်တံဃာတော်တို့အားလောင်းလူချင်းဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကဟများအားဝေငှလူဒန်းခြင်းပောင်းစီးညွံ့မှုကိုပြခြင်းဖြင့်ပျော်ရွှင်စွာဆင်နွှဲကြသည် ลอนเอเวสีขันชาวเชงพิตพิีพเนียต่อปซาธรรมเนกุซาตงเจนพิณซีขันชาวเชเนเอดงกูกาแวเชนดอเอาหารแบยิวามมกุเลปิวน,นียาีซาเซกดและเป็นพิบาทิธรรมแนตามประเพณีของชาวพมา่าชาวบ้านจะทำยากุหรือธรรมเนไปถวายพระถวายตามวัดและแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านเชื่อกันว่าธรรมแนรเป็นอาหารวิเศษ ผู้ที่มีบุญวาสนาจึงจะได้รับประทานทําให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บร่างกายแข็งแรงเป็นสศรโมงคลต่อชีวิต และนอกจากนี้ยังเป็นกุสโลบายที่ทำให้คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจทำบุญในวันสำคัญทางาศาสนาได้รับบุญมีความสามาคัคคีการช่วยเหลือการแบ่งปันซึ่งกันและกันในชุมชนอีกด้วยตาริยาโรธรรมเนตอาจารย์ตีก้างเสียสุดก้างเซเลอามาธรรมเนตกูไทายาขอเรกแทคอวอล์ลเจ้ามายพิิ เรื่องนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของชาวมยามานะคะชาวมยามาจะกวนธมนแนในช่วงวันมาคะบูชานะคะขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ